วันนี้ค่ะอยากแชร์กับทุกคนถึง หก นิสัยเล็กๆ ที่คนรวยเงียบๆชอบทำค่ะ และหลายคนนะคะอาจจะคิดว่าถ้าเราอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ หรือมั่งคั่งขึ้น มันต้องเป็นสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบยิ่งใหญ่หรือว่าก้าวกระโดดค่ะ แต่คุณรู้ไหมคะว่าในตลอด สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาที่ปุ๋ยได้เปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างรวดเร็วอะค่ะ ปุ๋ยใช้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตในการเปลี่ยนแปลงสิ่งเล็กๆ ทำสิ่งเงียบๆทำสิ่งที่เราตั้งใจอยากทำเอาไว้อะค่ะ ให้เราประสบความสำเร็จแล้วก็มีรายได้ที่มากขึ้นค่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ ปุ๋ยอยากจะขอเวลาคุณแค่ไม่กี่นาทีให้คุณฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณสามารถที่จะใช้นะคะนิสัยเล็กๆของคุณนะเปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงการเงินรวมถึงนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวคุณนะให้มีความสุขมากขึ้นด้วยค่ะข้อหนึ่งนะคะ ฝึกหายใจค่ะ คุณรู้ไหมว่านะคะ ไม่รู้ทำไมปุ๋ยไปศึกษาคนสำเร็จระดับโลกนะ ว่าจะเป็นโทนี่โรบินส์นะคะ โค้ชระดับโลกนะ หรือว่าอเล็กซ์โฮโมซี่นะคะ ที่เพิ่งขายหนังสือเนี่ยไปเป็น bestseller ระดับโลกสร้างรายได้มหาศาล คนเหล่านี้ตอนเช้านะคะ ฝึกหายใจ รวมถึงตัวปุ๋ยและสามีของปุ๋ยที่เป็นเจ้าของธุรกิจด้วย เราอาจจะเคยคิดนะคะ ตัวปุ๋ยก็เคยคิดว่าเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเราอยากมีเงินเยอะๆ อยากประสบความสำเร็จ เราต้องรีบ ต้องรีบ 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 ที่เราเป็นอย่างนั้นนะคะ มันมาจากพลังงานความกลัวค่ะ ความมีไม่พอ ความรู้สึกไม่ปลอดภัยในตัวเองค่ะ ปุ๋ยเคยมีวันที่ปุ๋ยอะนอนอยู่บนเตียง เพราะว่าไม่สบายหนักมาก เพราะว่าทำงานหนักทุกอย่างเร่งรีบไปหมด เครียดไปหมดแล้วปุ๋ยก็ถามตัวเองว่าปุ๋ยหาเงินมาจ่ายค่าหมอใช่ไหม <laughs> ปุ๋ยจ่ายให้คุณหมอไปเยอะมาก วันนั้นนะคะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ปุ๋ยได้ฝึกนะคะ ที่จะหายใจฝึกที่จะนั่งสมาธิในยามเช้าอย่างจริงจังอะค่ะ การหายใจเนี่ยนะคะมันทำให้ปุ๋ยหายจากภาวะอย่างเช่น anxiety นะคะ ความวิตกกังวล มันทำให้เราอะค่ะเป็นคนที่ไม่อยู่ในโหมดของความไล่ล่า พลังงานที่มันต่อสู้ดิ้นรน แต่เรากลับเป็นคนที่สงบลงช้าเป็นมีความปลอดภัยในตัวเองที่มากขึ้น ปุ๋ยกลายเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากขึ้นจากการแค่ฝึกหายใจ ปุ๋ยได้ถามตัวเองนะคะว่าถ้าเราเป็นคนที่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมากๆจริงๆอะ เศรษฐีคงจะหายใจช้าได้มากขึ้นกว่านี้ คงไม่ต้องร้อนรน คงไม่ต้องเร่งรีบมากกว่านี้ ปุ๋ยก็เลยเรียนรู้อะค่ะที่จะให้ยามเช้าของปุ๋ยนะคะ เพียงแค่แบบวันละสิบห้านาทีอะได้ลองหายใจแบบเศรษฐีค่ะ การหายใจแบบเศรษฐีที่ปุ๋ยได้ฝึกก็คือว่าไม่ต้องใช้เงินด้วยนะคะแค่หายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆนะคะ อยู่กับตัวเอง อยู่ในปัจจุบันขณะมากขึ้น ปุ๋ยเห็นว่านี่คือ luxury life นี่คือชีวิตที่มันหรูหรา ที่ไม่ต้องใช้เงิน และเราทุกคนสามารถที่จะมีได้ คุณที่กำลังนั่งฟังปุ๋ยอะ คุณก็มีลมหายใจ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลมหายใจคุณนะคะ ให้เป็นความหรูหรา ให้เป็นความไม่เร่งรีบ ให้เป็นภาวะใจที่ไม่ตื่นตระหนกได้มากขึ้น ปุ๋ยได้เห็นนะคะว่านิสัยเล็กๆวันละสิบห้านาทีที่ปุ๋ยได้ฝึกหายใจ ได้ฝึกนั่งสมาธิอะค่ะ มันทำให้ปุ๋ยอะค่ะกลายเป็นคนที่มีสมองโล่งขึ้นมากๆเลย เวลาที่ปุ๋ยจะคิดงานต้องการอะไรอย่างเงี้ย สมองปุ๋ยเคลียร์มากๆ ทำงานทุกๆอย่างได้ทันไหลลื่น ทำอะไรก็แบบประสบความสำเร็จง่าย แตกต่างค่ะจากตอนที่ปุ๋ยไม่ได้ฝึกอะ ปุ๋ยร้อนรน ปุ๋ยไม่เคยที่จะทำอะไรได้ทันเลย แล้วปุ๋ยก็เข้าใจอะค่ะในเชิงกฎแรงดึงดูด มันคือพลังงานที่สูง มันคือพลังงานของความสุข พลังงานของความสบาย พลังงานของความวางใจค่ะ ฉะนั้นนะคะวันนี้ถ้าคุณอยากที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆหนึ่งอย่าง ให้เข้าใกล้โซนของเศรษฐี โซนของความสบาย โซนของความสุขมากขึ้น ขอวันละสิบห้านาทีได้ไหม ให้คุณแบบหายใจเข้าลึกๆ หายใจยาวๆนะคะ แล้วก็อยู่กับลมหายใจของคุณ ข้อสองนะคะ นิสัยเล็กๆที่ปุ๋ยได้ฝึกให้กับตัวเองก็คือการ walk hacking ค่ะ การ walk hacking เนี่ยคือการเดินนะคะ บวกกับการทำกิจกรรมสักอย่างที่เราชอบทำค่ะ คุณรู้ไหมว่าเวลาที่คุณคิดอะไรไม่ออกนะ คุณสมองตื้อนึกออกไหม คุณเครียดอย่างเงี้ย ให้คุณไปเดินนะคะ ตัวปุ๋ยเองค่ะ เป็นคนที่ชอบเดินมากๆ ที่ใส่นาฬิกาเนี่ยก็คือนาฬิกาจับก้าวนะ ปุ๋ยอยากจะเดินให้ได้ประมาณวันละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวัน เป็นแบบนี้มาเกือบสิบปีแล้ว ช่วงไหนที่ปุ๋ยนะคะ รู้สึกว่าเออปุ๋ยคิดอะไรไม่ออก ไม่กระฉับกระเฉงเลยนะคะ ไม่มีไอเดียในการสร้างเงินเลยเนี่ย ปุ๋ยจะให้ตัวเองออกไปเดิน เวลาที่เราเดินนะคะ ให้เราอะ hacking ด้วย ก็คือว่าเดินไม่พอนะคะ ให้เราเนี่ยทำกิจกรรมข้างๆหนึ่งอย่าง อย่างเช่นนะคะ คุณอาจจะฟังหนังสือเสียงระหว่างที่คุณเดินไปด้วยก็ได้นึกออกไหมคะ นี่คือ walk hacking นะ หรือว่านะคะ คุณอาจจะคุยโทรศัพท์กับลูกค้าระหว่างที่คุณเดินไปด้วยก็ได้ นี่คือการ walk hacking ค่ะ หรือสิ่งที่ปุ๋ยทำบ่อยมากๆเลยนะคะ ปุ๋ยเชื่อว่ามันเป็นสิ่งที่แบบดีมากๆถ้าคุณได้ทำนะ คือการ walk hacking แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีด้วย ปุ๋ยเชื่อว่าในความสัมพันธ์เนี่ยบางครั้งเราไม่ได้ใช้เวลาที่จะคุยกันหรือจูนกันเวลาที่เราทำงานหนักทำงานเยอะๆ กลับบ้านมาก็เหนื่อยแล้วอะก็อยากนอนแล้วอะปุ๋ยจะชอบนะคะใช้วันศุกร์ตอนเย็นนะคะ เดินที่สวนสาธารณะค่ะกับสามีนะทำให้นะคะช่วงเวลาหนึ่งชั่วโมงที่เราได้อยู่ด้วยกันเราใกล้ชิดกันมากขึ้นได้คุยหลายๆเรื่องที่เราไม่ได้คุยกันอะมากๆเลย ใครนะคะถ้ารู้สึกว่าเราอยากที่จะให้สมองเราโล่งขึ้นนะคะแล่นมากขึ้นเนี่ยแนะนำให้คุณแบบ walk hacking นะคะทำสักหนึ่งอย่าง อาจจะพาน้องหมาคุณไปเดินเล่นก็ได้ อาจจะไปเดินเล่นกับลูกก็ได้นะคะ หรืออาจจะฟังช่อง YouTube ที่คุณชอบตอนที่คุณกำลังเดินเล่นก็ได้ทำแบบนี้นะคะ คุณจะสามารถที่จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มีสุขภาพที่ดีเนี่ยเคียงคู่กันไปด้วยได้ค่ะ ปุ๋ยนะคะอยากบอกคุณว่าความมหัศจรรย์ของการเดินเนี่ยปุ๋ยไม่รู้ทำไมนะปุ๋ยรู้ว่าทุกครั้งที่ปุ๋ยได้เดิน มันทำให้ปุ๋ยมีไอเดียในการที่จะสร้างเงินน่ะได้เยอะขึ้นมากๆเลย เวลาที่เรานั่งอยู่บ้านนะคะ นั่งติดเตียงนะคะ นั่งติดโต๊ะเนี่ยเราคิดอะไรไม่ออกเลยค่ะ ฉะนั้นนะคะอยากบอกว่าการเดินเนี่ยมันส่งผลกับสมองโดยตรงนะ ลองเดินให้มากขึ้น และการเดินนะคะเป็นหนึ่งใน longevity นะคะ ก็คือว่ายิ่งเราเดินเรายิ่งแบบสุขภาพดี ยิ่งเราเดินน่ะเรายิ่งอายุยืนฉะนั้นนะคะปุ๋ยว่าการเดินเนี่ยนะไม่มีอุปกรณ์เยอะ และเราสามารถที่จะได้ไอเดียนะคะใหม่ๆ จากการที่เราเนี่ยออกไปเดินเล่นให้มากขึ้นค่ะ ข้อสามนะคะเป็น top secret ของปุ๋ยเลยก็คือว่าปุ๋ยจะไม่ทำ to do list แบบ daily ปุ๋ยจะไม่ตื่นมาแล้วมานั่งคิดว่าวันนี้ปุ๋ยต้องทำอะไร เพราะว่ามันเปลืองพลังงานสมองอะค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ สิ่งที่ปุ๋ยจะทำทุกๆครั้งนะคะ คือสิ่งที่เรียกว่า weekly plan ค่ะ หมายความว่าปุ๋ยจะใช้วันอาทิตย์ตอนเย็นนะคะ ในการที่จะสร้าง weekly plan หรือว่าแผนที่ปุ๋ยจะทำทั้งอาทิตย์ไปแล้ว การวางแผนของปุ๋ยเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด สาม อย่าง อย่างแรกปุ๋ยเรียกว่า resting time หรือว่าเวลาแห่งการพักผ่อน ในการทำงานเนี่ยหลาย ๆ ครั้งเจ้าของธุรกิจต่างๆ ลูกค้าลูกศิษย์ปุ๋ยเนี่ยไม่ยอมให้ตัวเองพักเลยนะจ๊ะ รู้สึกว่าแบบเราต้องทำงานตลอดเวลา หลายๆคนคือเสาร์อาทิตย์นะคะ ลูกน้องหยุดตัวเองทำงานอยู่เลย มันทำให้การเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือการทำงานเนี่ยมันหนักเกินไป ปุ๋ยก็เคยเป็นทำงาน เจ็ด วัน แต่หลังๆเนี่ยปุ๋ยได้ค้นพบว่า resting time หรือเวลาในการพักอะค่ะ มันทำให้เรามีไอเดียในการทำงานมากขึ้น มันทำให้เรานะคะมีกำลังมีพลังใจไม่burn out ในการไปต่อมากขึ้น ใช่นะคะปุ๋ยอยากให้คุณได้ลองที่จะเซตนะคะ resting time ของคุณอาจจะเป็น หนึ่ง วัน สอง วันต่อสัปดาห์ก็ได้ หรือใครทำงานประจำอะคุณก็มีวันพักผ่อนอยู่แล้วนะคะ ประมาณ สอง วัน resting time นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ หรือว่าทำงานด้วยตัวเองเหมือนที่ปุ๋ยทำเนี่ย มันทำให้เราได้มีเวลาพักผ่อนค่ะ อันที่สองนะคะปุ๋ยอยากให้คุณสร้าง planning day นะคะ planning day เนี่ยจะเป็นวันที่คุณใช้ความคิดระดมสมองทุกอย่างออกมาใน planning day อาจจะมี หนึ่ง วันต่อสัปดาห์ก็ได้ อาจจะมีแค่ครึ่งวันก็ได้ค่ะ สิ่งที่ปุ๋ยต้องคิดใช่ไหมก็จะคิดเลยในวันเดียว คลิปที่ปุ๋ยจะทำค่ะ วางแผนคอร์สออนไลน์ การเขียน copy writing ค่ะ หรือสิ่งต่างๆที่ปุ๋ยต้องใช้ความคิด ปุ๋ยจะใช้มันไปเลย หนึ่ง วัน ปุ๋ยได้เห็น magic หรือว่าพลังวิเศษอย่างหนึ่งนะ เวลาที่เราได้แยกวันที่เราแบบวางแผนนะคะ เอาไว้วันหนึ่ง แล้ววันลงมือทำอ่ะเอาไว้อีกวันหนึ่งอ่ะ ตอนที่คุณลงมือทำอ่ะคุณจะทำได้เร็วมากขึ้น ฉะนั้นนะคะปุ๋ยอยากคุณได้ลองจัดช่วงเวลาที่คุณจะระดมสมองวางแผนนะคะ ความคิดต่างๆ ไว้ใน planning day ค่ะ สุดท้ายนะคะ ปุ๋ยอยากให้คุณได้สร้าง doing day ในแต่ละสัปดาห์ค่ะ doing day เนี่ยคือวันที่เราจะลงมือทำ เราจะมีไอเดียมีความคิดนะคะ มีอะไรยิ่งใหญ่เนี่ยมันไม่สำคัญค่ะ มันจะไม่สามารถสร้างเงินให้คุณได้เลย ถ้าคุณไม่มี doing day หรือว่าวันแห่งการลงมือทำวันให้มันเกิดนะคะ อย่างเช่นวันนี้เป็นวัน doing day ของปุ๋ยนะ คือวันที่ปุ๋ยแบบนั่งทำคลิปเห็นไหมทำให้มันเกิดเนี่ยคือ doing day ค่ะ หลายๆคนนะคะมีความคิดเยอะ มีการวางแผนเยอะ เลื่อนตัวเองเยอะ ไม่ยอมที่จะจัดเวลาที่จะ doing หรือว่าลงมือทำสิ่งที่คุณวางแผนไว้ค่ะ และนั่นคือบล็อกที่ทำให้คุณไม่มีเงินนะคะมากขึ้น ไม่มีความสำเร็จที่มากขึ้น ไม่มีความเติบโตในชีวิตที่มากขึ้น ปุ๋ยอยากบอกคุณว่าปุ๋ยเข้าใจ เนื่องจากว่าปุ๋ยเป็นคนคนนั้นมาก่อน ปุ๋ยก็เลยนะคะออกแบบการทำงานของตัวเองแบบนี้ แล้วมันก็ work มากๆเลย ปุ๋ยเคยนะคะเป็นคนหนึ่งที่นะคะวางแผนไปวางแผนช่ำสองเดือนนะคะสามเดือนก็ไม่ยอมลงมือทำสักที ชีวิตเป็น perfectionist ต้องวางแผนให้รอบคอบก่อน ให้ดีก่อนแล้วค่อยลงมือทำ เวลาที่คุณนะคะเลื่อนตัวเองไม่ยอมลงมือทำค่ะ คุณกำลังเลื่อนความมั่งคั่ง เลื่อนเงินที่จะเข้ามาหาคุณมากขึ้นค่ะ ฉะนั้นนะคะปุ๋ยอยากคุณได้จัด doing day ของคุณนะคะ เยอะๆเลยนะคะ สี่วัน ห้าวันต่อสัปดาห์ แล้วคุณนะคะจะกลายเป็นคนที่มั่งคั่ง มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ ได้มากขึ้นมากๆเลยค่ะ ข้อสี่นะคะ สิ่งที่ปุ๋ยทำตลอดเลยในช่วงแบบ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือสิ่งที่เรียกว่า quarter goal ค่ะ quarter goal หมายความว่าเวลาที่เราตั้งเป้าหมายอะค่ะ เราจะแบ่งเป็นแค่ สี่ quarter ต่อปี ก็คือทุกๆ สาม เดือน หลายๆปีนะคะ ปุ๋ยไม่ประสบความสำเร็จ หรือว่าไม่ได้มีรายได้ที่มากขึ้น เพราะปุ๋ยคิดว่าปุ๋ยตั้งเป้าอาจจะไกลเกินไปนะคะ อย่างเช่นแบบเป้ารายปีนะ เป้ารายปีเนี่ยนะคะ ผ่านไป สองถึงสาม เดือนก็คือเลิกทำแล้วนะจ๊ะ คือลืมหมดแล้วนึกออกไหม มันทำให้เราอะค่ะไม่ถึงเป้าที่เราอะตั้งไว้สักที ปุ๋ยได้เห็นนะคะว่าการทำ quarter plan หรือว่าการที่ทำให้เป้าหมายเราอะมันอยู่ในแค่แบบทุกๆ สาม เดือนเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะโฟกัสสิ่งที่เราอยากพัฒนานะคะ ได้อย่างชัดเจนค่ะ ถ้าใครนะคะอยากเริ่มต้นนะทำ quarter goal เนี่ย ปุ๋ยอยากให้คุณนะคะได้เขียน goal ทุกอย่างของคุณนะมาในหน้ากระดาษก่อน เขียนให้หมดเลยนะคะว่าคุณต้องการอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นอยากลดน้ำหนักลง ห้า กิโลกรัม อยากที่จะหารายได้มากขึ้นเดือนละ ห้าหมื่น บาท อยากที่จะเริ่มต้นนะคะ สร้างพอร์ตหุ้น อยากที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ อยากที่จะมีเพื่อนใหม่ๆ อยากที่จะเข้าสัมมนา ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะคะ เขียนมันออกมาให้หมดค่ะ จากนั้นนะคะให้คุณนะคะเลือกมานะแค่สี่อย่างเท่านั้น ที่คุณเห็นว่ามันจะสามารถพัฒนาตัวคุณนะคะ ให้เติบโตได้มากขึ้น พอคุณเลือกมาแล้วอะค่ะ ให้คุณเนี่ยนะคะใส่ไปเลยในแต่ละ quarter ค่ะ อย่างเช่นนะคะ quarter ที่หนึ่งนะคะ เรื่องการออกกำลังกาย คุณก็แบบโฟกัสไปเลยนะคะ มันกำลังเป็นช่วงเวลาที่ดีเลยค่ะ ที่คุณจะสามารถสร้างพฤติกรรมใหม่ เป็นคุณคนใหม่ที่ออกกำลังกายได้มากขึ้นค่ะ พอ quarter สองก็ไปโฟกัสเรื่องการสร้างรายได้เสริมมากขึ้น เราใช้เวลาเลยค่ะนะคะ สาม เดือนที่จะโฟกัสการสร้างรายได้เสริม การเห็นลู่ทางในการทำงานหาเงินได้มากขึ้น quarter สามของคุณนะคะ อาจจะเป็นการที่คุณเริ่มลงทุนในพอร์ตหุ้นนะคะ มากขึ้น ศึกษาค่ะในเรื่องของหุ้นตลอดทั้งสามเดือนเลยค่ะ เอาให้ตัวเองมีพอร์ตหุ้นให้ได้ quarter สี่อะค่ะ อาจจะเป็น quarter ที่คุณอยากที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ค่ะ ก็ทำมันให้ได้ค่ะ สตาร์ทมันสักหนึ่งอย่าง เอาให้มันเกิดสักหนึ่งอย่างนะคะ ในช่วงระยะเวลาสามเดือนนี้ค่ะ เวลาที่เรานะคะได้ list ออกมาแล้วว่าสี่อย่างที่มันสำคัญจริงๆในแต่ละปีของเราที่ทำให้เราเติบโตได้มากขึ้นน่ะ คุณจะกลายเป็นคนนะคะที่โฟกัสในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ ไม่หลุดเป้าหมาย แล้วก็ประสบความสำเร็จมั่งคั่งได้มากขึ้นมากๆเลยค่ะ ข้อห้าค่ะ คือการเรียนรู้ที่จะมี standard ค่ะ คุณรู้ไหมว่า standard ที่ดีอะค่ะ จะเป็นสิ่งที่ปกป้องนะคะชีวิตแล้วก็มาตรฐานคุณภาพชีวิตของคุณค่ะ หลายๆปีที่ผ่านมานะคะ ปุ๋ยเป็นคนหนึ่งที่แบบง่ายๆอ่ะคุณปุ๋ยไม่ได้มี standard อะไรนะ หมายความว่าปุ๋ยอยู่ยังไงก็ได้นะคะ ปุ๋ยกินยังไงก็ได้ ปุ๋ยมีเงินแบบใดก็ได้ คือปล่อยชิลปล่อยเซอร์อะไรเงี้ย แต่หลังๆชีวิตปุ๋ยเนี่ยนิสัยที่ปุ๋ยได้ฝึกให้ตัวเองเสมอคือว่าปุ๋ยจะมี standard ในทุกๆอย่างที่ปุ๋ยทำนะคะ ที่ปุ๋ยกินนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิต standard เนี่ยปุ๋ยอยากบอกให้คุณรู้ว่ามันคือสิทธินะคะ โดยชอบธรรมของคุณ ที่คุณจะตั้งให้กับตัวเองค่ะ อย่างเช่นนะคะ คุณเคยถามตัวเองไหมว่าตัวคุณนะคะ อยากมีคุณภาพชีวิตแบบไหน คอนโดแบบไหนที่คุณอยากอยู่ รถแบบไหนที่คุณอยากขับ ลูกน้องแบบไหนที่คุณอยากมี คนรักแบบไหนที่คุณต้องการค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือ standard ที่มันจะยกระดับคุณภาพชีวิตคุณทั้งหมดเลย วันที่ปุ๋ยนะคะได้เริ่มต้นที่จะพัฒนาเรื่อง standard ให้กับตัวเองอะปุ๋ยได้เห็นความจริงว่าปุ๋ยได้ใช้ชีวิตในแบบที่ปุ๋ยไม่ต้องการนะเยอะจนเกินไปค่ะ ปุ๋ยได้เห็นนะคะว่าปุ๋ยเนี่ยนะได้มีลูกน้องที่ปุ๋ยไม่ต้องการนะลูกน้องที่ทำงานตามความต้องการปุ๋ยไม่ได้ ปุ๋ยอ่อนปรนนะคะกับลูกน้องบางคนเยอะจนเกินไป วันที่ปุ๋ยนะคะได้เริ่มต้นที่จะมี standard ในการใช้ชีวิต standard ในการทำงานนะคะ ปุ๋ยปลดลูกน้องเก่าๆอ่ะไปเยอะมาก ฉะนั้นนะคะปุ๋ยอยากบอกคุณว่าการที่คุณจะประสบความสำเร็จหรือมีรายได้มากขึ้นเพื่อการที่คุณมี standard ให้กับผู้คนในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นลูกน้องคุณนะคะ แฟนคุณใครก็ตาม เพราะคนเหล่านั้นนะคะจะทำให้คุณถึงเป้าหมายในชีวิตได้มากขึ้นค่ะ ฉะนั้นนะคะปุ๋ยได้เรียนรู้ว่าบางครั้งการที่เราไม่กล้าตั้ง standard ความต้องการให้กับตัวเราเองอะค่ะ เราแค่กลัวค่ะว่าเราจะไปไม่ถึง และเวลาที่เรานะคะได้มีนิสัยการตั้ง standard ให้กับตัวเอง ยอมรับมันแล้วก็เคารพมันเป็นคนแรกอะค่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่ยกระดับตัวเองนะ ยกระดับความสำเร็จ ยกระดับความมั่งคั่งของคุณได้มากขึ้นมากๆเลยค่ะ ข้อหกนะคะปุ๋ยอยากให้คุณได้ลองทบทวนวันนี้นะคะ แล้วก็ manifest เบาๆก่อนนอนค่ะ เป็นสิ่งที่ปุ๋ยฝึกทำบ่อยๆเลยนะ การที่เรานะคะได้ทบทวนวันนี้เนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราอะได้ส่งความขอบคุณนะคะ ความซาบซึ้งเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆที่เราได้ทำในสิ่งเล็กๆที่เราไม่ได้แบบประกาศให้ใครรู้ว่าเป็นสิ่งเล็กๆที่เราได้เห็นการที่เราทำตรงนั้นนะอยู่คนเดียวเงียบๆอะเวลาที่เรานะคะสามารถที่จะขอบคุณตัวเองในสิ่งเล็กๆที่เราได้ทำได้ ขอบคุณตัวเองในความเงียบได้ ขอบคุณตัวเองในสิ่งที่เราทำสำเร็จในวันนั้นได้อะค่ะ เราจะเป็นคนที่รู้สึกรักแล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากขึ้น จากนั้นนะคะอยากคุณขยายนะคะคำขอบคุณนะก่อนนอนเนี่ยหลับตา ขอบคุณไปยังแบบผู้คนค่ะที่เขาสนับสนุนคุณ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ทีมงานที่น่ารักของคุณค่ะ อาจจะเป็นเพื่อนๆของคุณค่ะค่อยคุณนะคะส่งความรักนะและคำขอบคุณนะคะไปยังพวกเขาเหล่านั้นค่ะ และสิ่งที่ปุ๋ยจะทำเสมอเลยนะ คือการขอบคุณนะคะ เงินที่มันเข้ามาในแต่ละวัน การขอบคุณเงินเนี่ยจะทำให้เรารู้นะคะ ถึงคุณค่าที่เงินได้แบบอุ้มชูนะคะ ดูแลชีวิตของเราค่ะ ขอบคุณเงินแล้วอะค่ะ ก็ขยับไปขอบคุณลูกค้า ขอบคุณคนที่ทำให้เราอะค่ะได้มีวันนี้ค่ะ ทุกๆคืนเนี่ยนะคะ ปุ๋ยจะอยู่ในความรู้สึกปั่นความรู้สึกของความขอบคุณเนี่ยก่อนนอนนะคะ แล้วก็ส่งความรักคำอวยพรให้กับลูกค้านะคะ ลูกศิษย์ของปุ๋ยอยู่ตลอดเลย พอทำแล้วอะค่ะ ปุ๋ยรู้สึกว่าแบบปุ๋ยมีความสุขมากๆที่ได้กระจายความรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วปุ๋ยนะคะอยากให้คุณได้ลอง manifest เบาๆก่อนนอนนะ ว่าแบบเฮ้ยวันเนี้ยมันมีอะไรเกิดขึ้นเราขอบคุณแล้วอะก็ให้เรานะคะส่งคำขอบคุณนะคะ ความรู้สึกดีๆอะไปยังวันพรุ่งนี้ด้วย ปุ๋ยอยากบอกคุณนะคะ ในสิ่งที่ปุ๋ยทำอะว่าบางครั้งเนี่ยปุ๋ยหลับไปด้วยความรู้สึกแบบเนี้ยหลายๆครั้งนะคะ ตื่นเช้ามาอย่างแรกที่ปุ๋ยได้เห็นในตอนเช้าอะค่ะ คือเงินเข้าค่ะฉะนั้นนะคะปุ๋ยอยากบอกคุณว่าถ้าคุณได้ฝึกช่วงเวลาก่อนนอนให้เป็นช่วงเวลาที่มันแบบ slow down ลงมานะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้คนในชีวิตของคุณมากๆเลย ส่งความรักความอวยพรให้กับเขาอะค่ะ คุณจะเป็นคนที่ดึงดูดขึ้นนะคะ ประสบความสำเร็จมากขึ้น แล้วก็มีรายได้ได้มากขึ้นด้วยค่ะ ฉะนั้นนะคะ อย่าลืมขอบคุณเยอะๆนะ คุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นค่ะ ปุ๋ยหวังนะคะว่าคลิปนี้จะช่วยคุณได้ไอเดียในการที่คุณมั่งคั่งนะ ร่ำรวยมากขึ้นในความเงียบค่ะ ปุ๋ยเชื่อนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จเล็กๆในความเงียบได้ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แค่ไหนอะคุณก็ไปถึงค่ะ อย่าลืมนะคะที่จะกดติดตามปุ๋ยไว้นะ กดได้ที่ description box แรกหรือว่าคอมเมนต์แรกได้เลยค่ะ at coach ปุ๋ยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้าค่ะ
ใครนะคะรู้สึกว่าชีวิตเหนื่อยนะคะ เร่งรีบอยากกลับมาอยู่ในพลังงานผู้หญิงหรือว่า feminine ของตัวเองค่ะ วันนี้นะคะปุ๋ยมีของขวัญมาให้ค่ะ เป็น worksheet ที่ปุ๋ยเนี่ยมักจะทำกับตัวเองบ่อยๆเลย ชื่อว่า Soft and Feminine ค่ะ ใน worksheet นี้นะคะจะมีการเขียนขอบคุณที่จะยกระดับพลังงานทุกคนนะให้สูงขึ้นค่ะ มีกิจกรรมที่ปุ๋ยชอบทำมากๆเลยคือการระบายสีนะคะทำให้เรากลับมาสงบแล้วก็มีสติกับตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ และสุดท้ายนะคะคือการสะท้อนความรู้สึกค่ะว่าเรากำลังรู้สึกอะไรค่ะ สามารถนะคะเข้ามารับฟรีได้เลยที่ แอทโค้ชปุ๋ยค่ะ พิมพ์คำว่าเบา ทีมงานของปุ๋ยจะช่วยดูแลให้ค่ะ กดได้นะคะที่ description box หรือว่าคอมเมนต์แรกได้เลยนะคะ